ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่เกม DayZ เหมือนเคย ตอนนี้เป็นเวลา ตีสามสี่นาที ลุกขึ้นมาเล่น DayZ ได้ยังไงครับเนี่ย โหแม่งโคตรจะว่าโคตรดึกได้เลยหรือว่าจะเช้าดี โอเค หลังจากที่ผมไม่ได้มาเล่นเกม DayZ นานสักพัก โอ้ อากาศเริ่มหนาวแล้วเนี่ย หลอดอุณหภูมิสีฟ้าเลย โอเค หลังจากที่ผมไม่เล่นมาประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับ ก็ผมได้กลับมาเล่นก็ตัวละครเดิมเลย ผมเดินมาสักพักก็ละ เมื่อกี้ฝนตกก็เลยแบบ ตัดตรงนั้นทิ้งไป ก็เลยอัดตรงนี้เริ่มใหม่ จริงๆผมอัดก่อนหน้านั้นละ ก็ได้อธิบายไปอะไรสักอย่างไปละ แต่ว่าก็ จะมาพูด ถึงเรื่องเอ่อ ที่มัน เขาเรียกว่าอะไรวะ โดน เหมือนโดนยิงแล้วเซิร์ฟมันของมันหายหมด เฮ้ย ผมพูดแล้วนี่ ช่างมันเถอะ เออ มัน เฮ้ย เสียงกวาง เหมือนผมเคย เคยปลูกผักไว้แถวนี้นะ โอเค มันน่าจะโดน ดีไปแล้วล่ะ อันนี้ เดี๋ยวผมจะไป อ่า ค่าย อ่า เชเลนา เชเลนากอตหรือเปล่า ผมจำไม่ได้ ไม่แน่ใจ ไม่เล่นนาน แล้วก็คงอีกนาน แล้วก็ตอนนี้อากาศ มันหนาวเหลือเกิน โอ้ นี่กำลังเช้าเนี่ย โอเค อากาศจะได้อบอุ่นขึ้นหน่อย น่าจะสักอีก สองกิโลน่าจะถึง นี่ผมเดานะ ว่าตอนนี้ของผมก็ไม่ค่อยมี มีปืนกลสั้นแล้วก็ช็อกกันหนึ่งกระบอก เอาไว้ป้องกันตัว ตอนนี้คนในเซิร์ฟก็ หกคนถือว่าโอเค ไม่เยอะก็สามารถไปฟาร์มได้ เพราะว่า ถ้าคนเล่นร้อยคนก็คงแปลกอะ เพราะว่าตอนนี้ตีสาม มันว่างไง มัน มันดีจัดไง <laughs> ก็สำหรับใครที่ อยากเล่น DayZ ก็ไปซื้อมาเล่น เพราะว่าเป็นเกมที่ดีมาก แล้วก็ดูชีวิตชิบหาย เล่นไปนี่แบบ ยิ่งมีเพื่อนยิ่งสนุก มันเลย ดูชีวิต <laughs> โอเคเช็คของกันหน่อยมียาที่ผมอธิบายไปคลิปที่แล้วใช่ไหมที่ผมอธิบายไปนี่ยาผมก็จะมีเหลืองแดง แล้วก็ charcoal วิตามิน bandage อ่าคลอรีนถุงน้ำเกลือแล้วก็ถุงเลือดอันนี้ผมจำไม่ได้ว่าเลือดกลุ่มไหนเลือดผมหรือเปล่าอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วก็มีมอร์ฟีน สที่ดามขาผมน่าจะทิ้งไปละ เหมือนว่าเนี่ยทุกคนสังเกตดูใช่ไหมพอหลอดข้าง หลอดสีฟ้าข้างอ่าขวาเราแบบมันเป็น สีฟ้าน่ะรูขีดอาหารมันจะลดเร็วขึ้น ถ้าเราอาหารไม่เยอะอย่าพยายามที่จะวิ่งเพราะว่า อาหารเราจะ หมดก่อนที่จะไปถึงที่เรา จะไปโอเค แต่ว่าอันนี้ผมมีอาหารเพียงพอในการเดินทางก็เลยวิ่งไปเลย แต่ว่า มันจะ มันจะเสี่ยงต่อการเป็นไข้เป็นหวัดอันนี้ก็ถ้าเป็นก็รักษา จากนิดนึงสำหรับมือใหม่ ตัวละครจะหิวน้ำแล้ว ก็ถ้าเป็นไข้ธรรมดาอย่างเงี้ยถ้าแบบไม่มี ไม่รู้วะ ถ้าแบบ เนี่ยเหมือนเราวิ่งแล้วอากาศมันหนาวอย่างเงี้ยแล้วมันมีเชื้อขึ้นอาจจะเป็นแค่ไข้ก็ เราก่อกองไฟแล้วก็นอนพักสักพักก็น่าจะหาย ไม่งั้นก็วิตามินสักสองเม็ดแล้วก็เหลืองแดงสักหนึ่งเม็ดก็น่าจะหายประมาณนี้ โอ้ยมีกระตุกมีกระตุก เมื่อกี้ผมเข้าไปสักคำว่าจะไป on tour ในสักคำนิดนึง ก็ มันอัปเดตมาใหม่ก็ยังไม่ได้สำรวจเลยว่ามีอะไรใหม่แต่ก็เข้าไปสักพักนะก็ ก็ดีขึ้นนะภาพสวยขึ้น แล้วก็ดูเหมือนว่าจะลื่นขึ้นแต่ว่ามันหลุดบ่อย ก็เลยไม่ได้ ไปเล่นมัน ว่าเกม DayZ มันก็สนุก อยู่แล้ว สมราคาพันสามพันสี่ประมาณนี้ใครที่อยากได้ก็เก็บตังค์ซื้อซะแล้วมาเล่นเป็นเพื่อนผม <laughs> เฮ้ย หลงทางแล้วเนี่ยเนี่ย เดินมาทางไหนวะเนี่ย อ่าคลิปนี้ผมจะอัดเป็นแบบ ลองเทคไปเลยไม่มีแบบ jump cut ขี้เกียจตัดต่อไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> แล้วก็ที่หายไปก็นี่แหละมันก็วุ่นวายอยู่กับ งานโปรเจกต์งาน นั่นงานนี่ก็ โควิดด้วยเรียนออนไลน์ ไม่ใช่หรอกที่หายก็เลยไม่ได้เล่น <laughs> ถ้าตียังอยู่ก็จะเล่นอยู่ก็ อีกอย่างก็ติด พับจี แต่แรงพับจีอยู่ ก็เลยไม่ได้เล่นแล้วก็ตีก็ตี เดิมๆก็หายไปละ ก็เลยได้เล่นคนเดียว แย่หน่อยช่วงนี้ เดี๋ยวสักหน่อยก็มีเพื่อนเล่นละ ไม่รู้ว่าใครพูดเป็นไงแหละไม่มีหรอก เดี๋ยวข้ามแม่งเลย นี่นะที่ผมเข้ามาแล้วมันเช้า ก็ใครที่อยากได้เซิร์ฟนี้ก็ เอฟ ทู พี นะอย่าลืมเข้ามาเล่นกันเพราะว่าช่วงนี้คนน้อยหน่อยเพราะว่าช่วงแรกเป็นกระแสไง กระแสแบบ Heartrocker เข้ามาเล่นเซิร์ฟ เอฟ ทู พี ก็คนเยอะ โอ้เซิร์ฟเต็มนะแบบได้รอคิวเข้าโอ้เกิน เซิร์ฟนี้แล้วผมก็ติดใจนะเซิร์ฟนี้ เซิร์ฟแนว Official แต่ว่าเป็นเซิร์ฟของคนไทยเจอเฉพาะแบบ แถวแถวแถบเราแถบประเทศไทย แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เล็กๆกดติ้งหนึ่ง ก็ยัง ก็น่าจะดี เพราะว่าเวลาผมลงคลิปจะได้แบบแจ้งเตือน เช็ครองเท้าหน่อยวิ่งไปวิ่งมาก็เช็คเสื้อผ้าแบบรองเท้ากระโปรงกระเป๋าปืนอะไรก็เช็คหน่อย ถ้ามันแบบเป็นจุดสีแดงมันซ่อมไม่ได้มันจะสายเกินแก้ ลืมว่าเปิดแมปไม่ได้กด เอ็ม เฉยเลยนึกว่า พับจี มันจะหนาวอ่ะ จริงๆผมอยากไปฟาร์มตรงค่ายเชลเลนกอตมากนะเพราะว่าอยากได้กระเป๋าปืน สักนิดนึงแล้วก็ฟาร์มพวกตะปูตะปูอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการสร้างบ้านเนี่ย ไม่ใช่คลิปนี้หรอกแต่มันจะยาวเกินเพราะว่าคลิปนี้ผมลองเทคไปเลย ยาวๆไปเลย อ๋อน่าจะใกล้ถึงกันแล้วนะน่าจะใช้เมืองเชลเลนกอต โอ้รอบสาม ไม่ไหวจริงๆเอา รู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้ผมก็กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง แค่นี้ผมหายเป็นไข้ สบาย เนี่ยผมวิ่งชิวๆเลยนะแต่ว่าที่จริงถ้าคนเยอะก็ไม่ควรที่จะวิ่งลงๆอย่างนี้หรอกเด่นมากไง โดนสอยเนี่ยถ้าวิ่งไงแต่อันนี้คนมันหกคนไงตอนนี้มันตีสามไงผมก็เลยอ๋อ เฮียกดแคปรูปได้ไง โอเคไม่เป็นไร เอาเป็น ภาพหน้าปกเลยแล้วกัน <laughs> อยู่เฉยมือไปโดน ง่ายเมืองเชเล ใหญ่มาก ถ้าเมืองใหญ่ขนาดนี้ถ้าแบบคนสักสามสิบคนเนี่ยต้องมีสักคนสองคนละอยู่ในเมืองแต่ว่านี้หกคนผมเดินชิวๆเลย สำหรับมือใหม่ที่หัดเดินก็ควรเดินเลี่ยงๆเข้าไปในป่านิดหนึ่งเพราะว่าจะทำให้พวก sniper มันมองยาก โอเคแถวๆท้ายเมืองน่าจะมีค่ายทหารอยู่ แต่ว่าถ้าที่ผมเล่นนะเซิร์ฟนี้มันมีเนี่ยมันเป็นจังหวะเห็นไหมกระตุก กระตุกกระตุก แต่ก็ ไม่เท่าไหร่อะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันแบบเกินไป ก็มีบางช่วง แต่ก็สนุกดี ว้าวอาหารลดอย่างเร็ว ส่วนน้องๆใครที่อยากอยากเล่น DayZ ก็เก็บตังค์ซื้อซะเก็บตั้งแต่วันนี้ได้ซื้อแน่ วันละสิบบาทยี่สิบบาทเก็บไปเดี๋ยวซื้อได้เดี๋ยวมาเล่นกับพี่ นี่กูคุยอยู่กับใครเนี่ย มันนั่งคุยอยู่กับตัวเองเลย ซอมบี้อย่างนี้ไม่ไม่น่าจะลงมาได้นะเฮ้ยนี่ไงเจอกระเป๋าอ่ะ กระเป๋าเก้าสิบ จัดเลยจัดเลยจัดเลย นี่ไง พวกนี้มันลงมาไม่ได้วะ <laughs> รอดไปแล้ว โอเคได้กระเป๋าแล้ววะ เก็บของเก็บของเก็บของอันนี้ก็ double click เลยเก็บของง่ายดีไม่ต้องเรียงเดี๋ยวค่อยเรียงทีหลัง เรียบร้อย โอเคเราได้เราได้กระเป๋าใหญ่ น่าจะมีปืน แรงๆให้ใช้อยู่นะ ว่าเซิร์ฟน่าจะรีประมาณสัก หกทุ่มมั้งเขารี น่าจะไม่ยังไม่มีคนมาฟาร์ม เฮ้ยหมวก อื้อหือ สุดยอดเลย เฮ้ยเสียงอะไรวะ มามาได้ไง มาได้ไงครับเนี่ย โอเค โหเสียงซอมบี้แม่งอย่างอย่างดังนะ โอเคลงนอน พวกนี้ก็ drop ของดีอยู่ อืม อืม ไม่ใช่นึกว่ากระสุน กระเป๋า E Mac เอ เค เอ็ม เก็บไว้ก่อนเผื่อเจอปืน เอช เค เอช ที่ซ่อมปืน อันนี้เป็นที่ซ่อมปืนนะ แล้วก็ เอช เค เอช อันนี้ก็เก็บไว้ในกระเป๋า ไม่รู้ว่าได้ใช้ไหม เหลืองๆนิดนึง อ่าอันนี้ ท้าย เอ็ม สี่ เก็บไว้ก่อนเผื่อเจอปืนแต่ว่า โอกาสเจอน้อยมากปืน เอ็ม สี่ เนี่ย มีเสียงซอมบี้ อืมกระสุนจุดสามสิบแปดเก็บไว้ก่อนก็ได้ ไม่เก็บให้วะ เฮ้ย ไซก้า จริงมันเป็นปืนไซก้าแต่ว่ามันเขียนไวก้า ก็ มันจะ หลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นิดนึง <laughs> เลยไม่กล้าใส่ชื่อเต็มลงไป นี่ก็เก็บไว้ใส่พวก อันนี้ก็ได้ ไอ อะไรวะ พวกปืน จะมีพวก ปืนที่ใส่กับมันได้ อันนี้ก็วะ เฮ้ยใส่อันนี้ได้นะเนี่ย ไง โอเคเก็บไว้ เจอแม็กไง เฮ้ยกระเป๋าไอ้ อะไรนะโคโยตี้แบ็คแพ็คในอาม่าสอง อาม่าทูมอน โอเคเนี่ยของจะ drop เฮ้ยมีคนมีคนมีคน เฮ้ยเฮ้ย มีคนว่ะ อยากซ่อมปืนก่อน เฮียตื่นเต้นตื่นเต้น ไปไหนแล้ววะ นะโหตื่นเต้นวะ ขี่ไปไหนแล้ววะ โอเค โหผมนึกว่าไม่มีคนนะเนี่ย ที่แต่ไม่ได้ยังไม่ได้ยิงปืน มันเห็นเราแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ย ที่ผมเห็นปีนขึ้นเมื่อกี้เสาอันนี้ กระเป๋าฟ้าฟ้า หลบตาฝาดวะ เฮ้ยผมเห็นจริงๆนะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย อ้า ว่าแล้วกูว่าแล้วโอ้ยเหี้ย ยิงผมเลย โอ้โหเจ็บหนัก เกาะไม่มี ผมมีถุงเลือดว่ะไม่รู้เลือดใคร ใช้ได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่มีเข็มอีก เฮ้ยไอ้เฮ้ย ใช้ได้ไหมโอ้โหใช้ไม่ได้ไม่มีเข็ม โหว่าแล้วมันต้องเห็นเราอะ บ้าเอ้ยเฮ้ย รอ ไม่รอแล้วกูวิ่งเลย จะวิ่งออก วิ่งไปเลยเอ้ย เลยวิ่งไปเลย เปิดดิอือหือ โหไม่มีทางออกไอ้บ้าเอ้ย อุ้ยอุ้ย สู้ครับไม่สู้ครับไม่ไหวแล้ว โดนยิงแบบ เจ็บเจ็บหนักมาก ถือปืนถือปืน หน้าเทาเลย ไปก่อนละกู ไม่อยู่แล้ว โอ้ กะว่าจะ เดินฟาร์มชิวๆ แล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ ขนาดคนน้อยๆเนี่ย เข้าป่าดีกว่า รอดหรือเปล่า บ้าเอ้ย โอ้เกือบแล้วผมเกือบตายแล้ว เฮ้ย ทำไมมันรู้เร็วจังวะ ผมรู้สึกว่าผมเห็นมันก่อนนะ แต่ว่าตัวมันผมยังไม่เห็นเลยไม่รู้มันยิงมาจากทางไหน แต่ว่าเรารีบออกจากนี่ก่อนดีกว่า ยังไงเราก็ไม่สู้มันเหมือนเดิมเพราะว่ามันดูจากท่าทางมันจะน่าจะมีปืนพวก เอ เค เรามีแค่ เอส เค เอส มันปืนกลเราเป็นเป็นซิงซิงเกิลยิงแบบทีละนัด จะไปสู้กับ อืมมันเลย ถอยออกมาดีกว่า แม่งทางอย่างโล่ง โอ้โห หรือว่ามันมีสองคนวะ หรือว่าทั้งหกคนนั้นเป็นตีนหมดเลยวะอาจจะแบบ ตีแบบ สวยฟาร์มกลางคืนหรือเปล่า เกิน เนี่ยที่จริงผมมีถุงเลือดนะ ไม่มีเข็มเฉยๆน้ำเกลือก็มี กินวิตามินก่อนดีกว่า ดีนะที่ยังรอด โอ้โหโคตรลนนะ <laughs> จับแบนเดดยังไม่ได้เลยเมื่อกี้จับแบบจับแบนเดดมาแบบ โอ้โหฝนตกใส่ อะไรครับเนี่ย โอเค เหมือนจะมีหมู่บ้านเล็กๆอยู่ข้างหน้าใช่ไหม หมู่บ้านตรงนี้เป็นที่ไหนนะ จำไม่ค่อยได้อะ เดี๋ยวผมไปหลบในบ้านนี้ก่อนดีกว่า จริงๆผมอยากไปให้ไกลแถวนี้มากเลยมันอยู่ใกล้มากเลย กลัวแบบ เดินมาเหมือนกันแล้วมาเจอ เฮ้ยกระตุก คนนี้ นี่ก่อน โอเคเนี่ยฝนตกอีกแล้ว ตกไม่ใช่น้อยๆตกนานเลย ผมนอนลงตรงนี้ก่อนดีกว่า โอ้โหดูเลือดดิแดงแป๊ดเลย แต่ว่าผมคิดว่าผม โอ้โห จะยิงเขานะ แต่ว่าเขายิงเราก่อน โอเค เดี๋ยวผมเอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมขอให้ตัวละครมันนอนฟักไอ้ทุย ขอให้ตัวละครมันนอน พักฟื้นก่อน เดี๋ยว ให้เรื่องขึ้นมา แต่ว่าผมว่าจะไม่อยู่นานหรอก เดี๋ยว รอให้ฝนหยุดผมก็จะวิ่งออกจากนี่ แต่ว่าเอาคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน การเล่นดึกๆก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะปลอดภัยเสมอไป ฝากให้คิด ฝากให้คิด โอ้เล่นเวลาไหนอันตราย ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ กดกระดิ่ง แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ยังกดติดตามผมอยู่ ก็ขอบคุณ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่าง ก็ช่วงนี้ผมก็นานๆทำหน่อย ทำคลิปหน่อย ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้า